สวัสดีครับ
ครับ
พบกับรายการ ของใหม่ออกก็ต้องลองเอาตบมือหน่อยเร็ว
ก็เล่น เย่
เอ๊ะ
เออ
เอลอ่ะต่อขายของกันขายของกัน
เออขายของก่อนหน่อย นี่นะครับนี่อะไรออกใหม่นะครับเพิ่งออกมาเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสาม
เมื่อวาน
เมษายนนะครับนี่ครับ
นี่เราอัดเราอัด
บี เอฟ โอ ขีด อาร์ พี ศูนย์ หนึ่ง ตัวนี้เขาเป็น reprint บัดดี้ไฟ มีไทม์ดราก้อน
ครับ
ดราก้อนซไวแล้วก็มังกรปีศาจหกร้อยหกสิบหกคริ
ครับ โอเคครับ
มาในชุดนี้นะครับนี่ใครสนใจก็ซื้อกันได้ทั้งที่ช่องทางออนไลน์และหน้าร้าน ออนไลน์ก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย
ฮะ
หืม
อ๋อ เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวนะ แล้วก็มีอันนี้มาด้วย
ใครเอาแค่นี้กันแค่นี้กัน
นี่นะครับ
อ่าสลีปของแวนการ์ด
ของแวนการ์ดของแวนการ์ดสีเขียว
อยู่
เดี๋ยวสีเขียวเดี๋ยวร้องนะครับนี่
ฮะ
แล้วก็ เออได้ไหมนะ
ตอนเนี้ยเนี่ยฟังก็หูก็ฟังดูนี่ก็ดู
คือแล้วอ่ะโอเค เดี๋ยวนอกจากตัว reprint เขาเขาก็จะมีตัวรีบีเพิ่มมาด้วยอย่างของ ฝั่งนี้ของฝั่งสวาย มาสวัสดีครับสวาย
สวายคูเล็ต
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือ
จิโน่ครับ
สวายได้อะไรมาเพิ่มนะ ไอ แล้วก็นายอีฟใช่ป่ะ
มีไหมมีให้ดูไหม
อ่า
มี
มีมีมีแต่จะขึ้นเปล่าไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอเค
ไปเดียว
นี่ แต่อีกฝั่งครับ
เสิร์ฟไปดูนะ ฟังสั่ง
หกร้อยหกสิบหกคี
แล้วเอาไม้ทิ้งไว้ไหนนะ
สวัสดีครับ
อะไรเนี่ย
ชื่อตาครับ สวัสดีครับ
ฝั่งนี้เขามีรีบีมาเพิ่มด้วยนะครับเป็นเวท เวทรีบี
ได้ข่าวว่าคุณชอบ
ใช่ บทเพลงวอลส์นี่
อ๋อ อ่ะ
แล้วเลี้ยงเลย
เอาสีไหน
เขียว เดี๋ยวเลย
โอ้
อ่ะเขียวเริ่มก่อน
อ้าวเขียวเริ่มก่อน อ้า
อ่
ว อ้าว
ชอบเลยอะ
า
เริ่มเลย
ชอบเลยล่ะ
อ่า
เปิดห้า
งั้นงั้นเปลี่ยนได้ไหมงั้นเอาส้มเริ่มก่อน
อะไรเนี่ย
ชอบจัดอะตอนเนี้ย
อันนี้เราเอาเด็ก
รู้สึกไงเออ
สับยังไง
เราใช้เด็กที่แบบพยายามใช้ของจาก อาร์ พี ศูนย์ หนึ่ง
ครับ
ให้ได้มากที่สุด
ครับ
ดูสิ
มีเปลี่ยนมือไหม
มัน
ทำอะไรวะ
มีมีครับมีครับก็เล่นตามกฎปกติเลย
ไซนาแวนการ์ด
เดินมาเฮ้ยใครทักมาเนี่ยอะไรครับ
แบบพยายามแบบอ่ะ
เวนการ์ดอะไรเฮ้ยเออเถอะ นั่นนั่นมันตัวฉันนี่
พี่เลนเรียน
ตัวฉันนี่คน
เรียนไง
เจือ
แปลกๆ
แล้วก็
โคตรพี่เลน
โอ้ย
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราจัดสดๆแล้วเล่นเลย
แต่สนเล่นเลยครับ
คอมเมนต์ด้วยนะ
ตายนะ
คอมเมนต์เลยนะ
เรา
ซัดซัดเทิร์นเดียวตายเลยนะ
พยายามใช้พยายาม
เออ
เอาเดียวเดียวเดียวดิ
ใช้ของจากอาร์พีศูนย์ หนึ่ง ให้มากที่สุดโดยที่ไม่ต้องไปง้อของเก่าแต่ว่าบอกก่อนว่าสวายนี่ต้องง้อนิดนึง
งอ อาร์ ซี
อาร์ซี
แบบเดียวแต่อยู่ใน
จากจากทีม
S
ยู บี ศูนย์ ห้าขีดสอง
ใช่ แล้วของมีไหม
นี่
สั่งได้ไหม
นี่ได้
สั่งเลยทางทางไหนครับ
ทางทางช่องทางออนไลน์และหน้าร้าน
ครับ
อ๋อ
ออนไลน์ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับผม
นานาลานะ
ส่วนหน้าร้านก็เดินเข้ามาได้เลย
โอ้
อะไรเนี่ย
แล้วก็เจอ
โหย
เดินมา
เจอเจอ
ไปเลย
เดินมา
ใครก็สวัสดีพี่ชายทักทายนะ
ทิ้งมือหนึ่งใบ
ฮะ
ดีครับพี่ชาย
สวัสดีพี่ชาย
ทิ้งไปเนี่ยเปิดห้า
เจอกันหลังไลฟ์ครับ
พี่ชาย
เดินมาถึงบอกฟอนให้ฟอนหยิบไหม
พี่ชาย
หยิบ monster หรือ item มังกรปีศาจไม่เกินสองใบขึ้นมือ
จะหยิบแมวไม่ได้นะครับ
ชื่อต่างได้ไหมเฮ้ยห้ามชื่อต่างหรือเปล่าไม่
หยิบแมว
โอ้โหเกินไป
โอ
เอ็น วี
้
ไม่ต้องเล่นแล้วเกมนี้
ย
ยี่สิบหน่วยตายเลย
เฮ้ย
จริงไหม
จริงดิ
เอ็น วี ตอนนี้มังกรปีศาจสองใบ
ได้เหรอ
ยัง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 
ตลกมากนะพอใช้ปุ๊บผ่านเทิร์น
เฮ้ย เกินไปเปล่า
นี่ไงของใหม่ออก
จานสองใบเลย
นา
คอร์สคือสามสามนั่น
สามอ่ะ อ้าวหนึ่งตัวสองตัวเลยสองตัวเลย
โอ้โห โกงจัง
โอเคเห็นมังกรปีศาจเข้าสู่สนามโอเค อะไรก็ได้เหรอ โหไอเทมก็ได้เหรอครับพี่ชาย
อืม นำปีศาจหนึ่งใบ
อืม
เมื่อกี้ตลกมากนะเปิดมาเป็นไทม์ดราก้อนนะ
เอ็นวี ใจสังเกตได้หนึ่งโซ่
สองเกต
ว่า โอ้ เอ็น วี อีกใบ skill บอกว่าเห็นเข้าสู่สนามเอามังกรปีศาจหนึ่งใบจากบนมือเข้าสู่
มีเสียดายเอมี่ในดอกด้วยคืออะไรวะ <laughs> อย่างนี้ก็เสียดายเอมี่ในดอก
ไปเลย เปิดรอบสาม
ผมว่าในผมว่า
อืม
หยิบมังกรปีศาจหนึ่งใบเข้ามือที่เหลือเข้าเกต
ในมีเริ่มในมีเริ่มเกมใหม่อะ เริ่มเกมสองไหม
มังกรปีศาจอะไรก็ได้ใช่ไหมโอเคอะไรก็ได้
จะจบแล้วจะจบแล้ว
อืมเดี๋ยวนี่แหละที่เราเข้าเกตขึ้นมือ ไปไหนเนี่ย
ครับ
ลงน้องหมาน้องหมาบอกว่าชาร์จสองเกต
แล้วไม่หักนี่เหรอ
อืม
แล้วได้จุดหนึ่ง เหมือนหนึ่งสองสาม
สาม
จุดหนึ่ง
โอ้
สี่
โห
หักอีนี่ นี่คุณคุณเล่นคุณเล่นเกมนั้นมากเกินไปไง
อืม อะไรเนี่ย โน่ทำอะไรวะ
ฮะ
skill มันบอกว่า turn ละครั้งเอามันเข้าสู่เข้า soul มังกรปีศาจใบอื่นเอาไปเข้าไปนี่ เจ็ด มังกรปีศาจสองใบเข้าโซ
พอแล้วจานอ่า
เสกรูป
ไม่ไหวแล้วเออ
การรูปใหม่นี่นี่ถ่ายร้ายนะการรูปใหม่อะ
นี่แหละ เข้าโซใจสอง gauge
โอเค
ต้องลองหักนี่ไหม
หัก
หัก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  หักเลยอ่ะหักพี่หักน้องกันเลยดีกว่า
ตัวนี้เล่นแต่แหวนนะไม่เล่นบัดดี้นะ เบียวเบียวแต่แหวนนะ
battle เลย battle เลย
มาเลย
แป๊บนึงนะนี่มันคีย์เดียวโอ้แต่ว่าได้ทิ้ง
ตีเท่าไหร่ยี่สิบคีป่ะ
gauge เอาทิ้ง gauge ก่อนทิ้งหนึ่ง gauge
โอ้
เฮ้ยดราก้อนเจอาร์
อันนี้มี double ผ่านแล้ว
ของดีด้วยหรือเปล่าครับลืมละ อ๋อของดีด้วยวะ อยากเห็นรูปไหมโน่
จุ๊บๆเลยอ่าลงนี่ก่อน
โอ้
ลงมาบอกว่าโม่สาม หนึ่ง
เอามอน
สองโอ้โหแล้วเออ
ว้า
ไปเก็บไปเก็บไปเก็บ
ไปเร็ว
แต่ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
มาเร็วเกมเลย
keyword อยู่ตรงนี้ไปเลยสอง
เฮ้ย
โอ้ว้าว
gauge
นี่ของดี
หนึ่ง soul แล้วผมจะบอกว่า battle เลยไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
battle เลยล่ะ
ครับผม
แป๊บ defense เอ้ย power เท่าไหร่ เก้าพัน โอ้แม่งตีกูเข้า เอาเลย
ไม่มูบเหรอ
ไม่มู
ไม่หมู
อ้าวมันไม่ไม่รีไม่รีเหรอ
เลยอะไรไม่รีไม่รีสองขีดกลาง
แป๊บนะขอขออ่านเทค
ไปอ่ะโอเคโอเค
โอ้ว้าว
อืม
แต่มามาตีมาตีมา
สองกลาง
รับด้วยพลังชีวิตพี่เพีย
<laughs>
อยากฟาร์มอ่ะแป๊บ
อยากฟังเลย นี่ส่งก็เป็น ความโลภนะครับ
สามตัว เคาน์เตอร์
อืม
ยาเป้าใจหนึ่งเกียรติทำอะไรไหม
เอาเลย
skill เห็นมังกรปีศาจเข้าสนาม
อืม
มือหนึ่งใบยัสโซที่เป็นมังกรปีศาจ
ทำไมมือน้อยอ่ะมือเริ่มน้อยแล้ววะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เปิด top สามหยิบมังกรปีศาจหนึ่งใบขึ้นมือ อะไรครับเนี่ยท่านผู้ชม
ไม่ใช่เด็กผมละ
จริง
ปี๊บปี๊บได้เก่า
อยากได้เปิดฟาร์มจังเลย
เอ้ยมันต้องนำการ์ดหนึ่งใบจาก drop เข้า soul ไปเอาไปก่อนเลย
อ่ะ อ้าวของใหม่ก็ต้องลองนะครับ
เอา เคิร์ดดากอนไปอันนี้อยู่เกตตอนเริ่มเกม
โอเค
อืมฮึ
คิดก่อนนะ โน
เอาเลย
มี challenge อ่ะอันนี้เข้า gauge ก่อนใบหนึ่งเลือกใบหนึ่งโอเค
ตลกละ โอ้โหอะไรเนี่ย
คิดไม่ออกไงว่าเอาตัวไหนดีทำอะไรต่อ
เอาเลยเลย
จะเล่นกันเองนะไม่ใช่สกิลไม่ใช่
ไม่มีอะไรไม่ได้ไม่ได้จั่วต้องเลื่อนเหลือหนึ่ง
จนหนึ่งวะ มีไหม โอ้ยไกลเกินลุกเท่าไหร่วะ
ทำไม่ทำไม่ทำ
สองครั้ง เคาน์เตอร์
เทค เอ็น วี ใบได้จั่วหนึ่ง
เฮ้ย ไปละ
มันถอดโซลอะไรก็ได้เหรอ
จั่ว มันจับเลสแล้วก็ยกเลิกความสามารถ จัว อะไรเนี่ย
ไปละไปละ
ผ่านเลยใช่ไหม
โอเคโอเคโอเค
ไม่ให้เล่นอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ย ชาจั่ว เมนโอ้โห
ยืมเอ็นวีหน่อยเนาะ
มาเต็มเลย
เอ็นวีอยู่ไหนอ่ะยืมอ่านหน่อย
มันอ๋อได้แค่ในระหว่างถึงคู่แข่งเศร้าอ่ะอยากจั่ว
อืม
อยากจั่ว
ทำไงถึงจั่วได้แบบขอขอคำนวณก่อน
ดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหกหก
ใส่สวายก็ได้นี่หว่า
หก หก
ทุกอย่างเอาไปใส่สบายได้หมดเลย
ใช่ ขอ
โอ้โหโคตรเปลืองมือเลยไม่เล่นดีกว่า battle
อ้าว
แบททูแบททู
ทำอะไรบ้าง มี move ไหม
ไม่มี
ไม่ทำอะไรใช่ไหม defense เท่าไหร่เนี่ยหกพัน
อืม หกพัน
โอเค
อยู่ตัวเด็ด
อย่าทำคอย
ไม่มีอะไรกันทำลายเลย แย่แย่จังเลยไปนี้
อันนี้คือถือไว้ใครแพ้ตีเหรอ
น่ากลัว
ก็ใครใครเจ็บเจ็บบ่อยสุดก็ตีบ่อยสุด
อันนี้ตีเหลือเราเหลือหนึ่งก็ตีกี่ทีนะ
หึ
แปดก็ตีเจ็ดทีเงี้ยเหรอ
อืมใช่
โอเค
ไปฮะ
เอาเลย
นู่นสิบเก้า
โอ้ใช่ใช่ใช่
เออ
ไม่มีอะไรเลย
หนักสุด
ขอใบหนึ่งฟรีๆเฮ้ยไม่ฟรีนี่หว่าจากคอสโอ้โหนี่แห้ละทีเด็ด
โอ โอ้นี่
ไกลเลย
จบมาใต้กล่อง
ใช่
ดูจากค่าคอคอร์สไม่มีคอคอร์ส
ไม่มีคอคอร์สครับ
มีทานฟอร์มเดิน
เอ้ยคอไม่ได้คอไม่ได้ยังไม่เป็นได
เออ
มันบอกว่าอะไรในการการนี้เข้าสนามน่าจะเออโอเคกลับมาก่อนปุ๊บ
มันเข้าสู่สนามได้ถ้าเป็นดราย ไม่เป็นไร
ขึ้นไป
รีเพย์รีเพย์
เพย์ปุ๊บ
แต่แต่ว่านี่แหละเดี๋ยวมันจะถ้าขึ้นเป็นไดมันจะมีท่านี้ก็คือแปะมันลงมาแล้วก็เดี๋ยวมันจะกระโดดจากตรงเนี้ยไปเป็น transform ได้เป็นไงครับ
ว้าว
อ่าเอาเอานี้แทนเอานี้แทน
ว้าว
โอเค
นี้แทนปุ๊บ
ลงสนาม
ลงสนามนำการ์ดที่มีคำว่ากาเอ็นหนึ่งใบจากกองขึ้นมือก่อน
โอเคถ้าเอาขึ้นเจ็บสองโอเค
กาเอ็นหรือดราก้อนได
อ่า
ดราก้อนไดก่อน แล้วก็ได้สับกล่องด้วย
เดี๋ยว dry ละ
การตายการตาย
แล้วก็ผมเจ็บสองเลือด
เออ
อันนี้ไม่เสียพีนะเพราะว่าคอฟฟี่
โอเค
ได้แล้วดราก้อนไดแล้วไอ้หมอนี่ล่ะ
ต้องเปลี่ยนได้ไหม
เปิดเหม่ง
แค่นี้แหละ
แค่นี้
เออ
ตีกลางเลยเอ็นวี มีอะไรไหม
อะไร
ไม่รู้เลยว่าเรื่องนี้ทำอะไรได้แปดพันเองบลาโดนเตะ
เช่นหนึ่งกันในเกตจิ้มตัวนี้แล้วก็ไบเทค
ใบเทคแล้วก็ดีกับได้กอง
ใช่
เออ มีอะไรกันไหมไม่มี
โซกาเอ้ยโซกาก็หายหมดเลยดิ
ใช่
ใช่
ลาก่อน
ปึ๊บ
เฮ้ย
เอาได้ก่อน
ใต้กองแล้วก็โซแตกแล้วก็แฟกเป็นดราก้อนไอดราก้อนซวยแล้วก็ดราก้อนดรายจัวการ์ดหนึ่งใบโอ้โห
จัวหนึ่ง
อันนี้ไม่ใช่สูตรนะครับ
โอเคเคาน์เตอร์
ไม่ให้เคาน์เตอร์
ทำอะไรเปล่า
มาดิ
ไม่นี่ นี่ไงเดี๋ยวบอสคอนเวอร์ชันจ่ายสองเลือดก่อน
ใบนี้ใช่ไหม
อืม
บอกว่ากระโดดหนึ่งใบจะกระโดดพี่ชายเขากลับมา
โอ้ยเกินไปว่า
อุตส่าห์ใบ
ทำอะไรไหม
เอาเลย
จ่ายสองขีดหนึ่งโซ่
เกินไปว่า
เฮ้ยเมื่อกี้ลดยัง
เรื่อยแล้วเรื่อยแล้ว
แล้วแล้ว
ขึ้นเทคไปเนี่ยเห็นเหมือนเดิม
อืม
หนึ่งใบเข้าโซ่
มันเกินไปใช่ไหม
ไปนี่เปิดรอบสาม
ครับผม
อันนี้เป็นมังกรปีศาจเปิดรอบสามหยิบมังกรปีศาจหนึ่งใบขึ้นมือ
โอเค
ครับ
กว่าจะมาหนังหมา
อืม
ต้องหนังมังกรไหมเหรอ
เอาแล้วหนังมังกรเหรอ
หนังมังกรไม่อะไรเนี่ยต้องเอามังกรไม่นะ
ตีเลย
จัดมา โซกูด ตายว่ะ
หนึ่งยิงหนึ่งเกต มือมี
อารมณ์ฟาดเลย
ดีเฟนส์โอ้ตีไม่เข้าอยู่แล้วตีหนึ่งเกต
อืม
ผ่าน
แปะได้ไหม พอพอเอาเกตไปปุ๊บดึงเกต
อืม
จอด
คืนอะไรเงี้ย
ดึงเกตคืน
<laughs> ดึงเกตเลยเลยเนี่ยไปเกตดึงกลับเลย
เอาร่มตี
อารมณ์สิ
อืม
เดอะซัตเตอร์
ตีจนกว่าร่มจะแห้ง
ลงสนาม เจ็บสอง
โอเค
จุดสอง
เหมาะจังเลย
โอเค
โอ้
เอ้ย
โอ้ย
ชาร์จหนึ่งแล้วก็แฟกเป็นสวายจุดหนึ่ง
ข้างล่างมาข้างเก่า
โอเค
ชาร์จจั่ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะคำถาม ไอตัวนี้ออก ไอตัวนี้ออกไปแล้ว
อ่า
ออกไปแล้วยังเป็นศูนย์อยู่ไหม
มันบอกว่าเป็นไซส์สูตรจนกว่ามันจะออกสนาม
ยังเป็นศูนย์ ใช่
อ๋อตัวนี้
อ่
จนกว่าจนกว่ามันจะ
ออกตัวนี้
า
ออกใช่
อ๋อตัวนี้
ขี้โกง
defense แปดพัน แปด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  โอ้ย
โอ้ย
please please please
Peace
ไหวอ่ะ
ร้องกอง
ว่าเปลี่ยนเถอะเปลี่ยนจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนจากดราก้อนไปนี่แทนนะมันดี
เคาน์เตอร์ตอนลง ท่วงทำนองแห่งจันทราปีศาจลดเลือดเท่าไหร่ก็ได้
อ่าฮะ
ถ้าทำ damage damage จะลดตามไหมนี่ลดห้า
อ่าโอเค
ลดหกลดหกได้ไหม
<laughs> ได้
battle battle battle
แต่ก็ตุยเลย
battle
battle ไม่ไม่ทำอะไร โอ้
แปดพันพอดี
เคาน์เตอร์ลด
อันนี้ตีเก้าพัน
ตีเก้าพัน เคาน์เตอร์ทำอะไรไหม
อืม
นี่
อืม
อ่าถ้าเลือดเหลือหนึ่งไม่ต้องจ่ายคอร์ส
ยิงบอดปะ
ใช่ยิงบอร์ดทุกใบ
อืม อ๋อคอร์สมันเหลือนั่นนั่นดีกว่าคิดละ
ใช่
เปิดห้า
โอเคมีบอ
โอ้โหโหโห please อืม อืม เรียกกัน
โอเค
เรียงได้ชุบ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 
โอเคแล้วก็ทำลาย
อันนี้รถเปลี่ยนวะอ่าหนึ่งสองโอเค
โดนด้วยไหม
อ๋อโอเค
ทำลายทุกใบ
แค่นั้นเลย
ใช่
มันไม่มีอะไรวะ
ใช่เทคปะ
อ่ามันบอกว่าลงจาก drop อ๋อใช่ใช่ใช่ชาร์จ ชาร์จจั่ว
ขึ้นเทค เอ็น วี
โอเค
จับเลียด
ได้
ห้ามลุกถ้าเลือดเหลือหนึ่ง
เอาเถอะตอนนี้ผมไม่ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะผ่านละ
อะไรวะเนี่ยจัว
โอ้ยมอนใหญ่ผมขึ้นมือหมดแล้วว่าผมไม่รู้ผมเปิดมามันมีแต่อะไรไม่รู้
โคตรเครียดเลย นะขอดูก่อนให้ดอกมีอะไรบ้าง โอ้โห ไม่มีแมวอะไรเลย
เด็กๆอย่าลืมซื้อเบลดราก้อนมาใส่เลยนะครับ
จริง
เจ็บแล้วหนึ่งชาสาม
<laughs> ไม่ชาร์จ
เอาเลย
อ่าเดี๋ยวถ้ามีคำแนะนำอะไรก็บอกได้เลย
ทำอะไรไหม หยิบมอนกับไอเทม ชื่อต่างสองใบขึ้นมือเอาไปนี้กับ หยิบเอเรียลดีไหมวะ เบเรียล
วาราก็ไม่ใช่ตัวที่มีอะไรเสียบอกว่ะ ตัวไหนนะ
ที่มันเบ่งกล้าม
เก่งกล้า
มือใหญ่ๆอ่ะ
สองใบนี้ ลดหนึ่ง
อ่า
เอ พี ลดละ
มันเขาเขามันเจ็ดมือแล้วชาสามถ้าเล่นในดราก้อนดราก้อนสวายมันก็แทบจะไม่ค่อยได้เสียอะไร
หยิบสองใบนี้
เลือดมันยี่สิบเอาเลย
ขอแค่ชื่อต่างใช่ไหมไม่ใช่ไซส์ต่างโอเค
โอ้ผมจะตายแล้ว คนดูโดมายี่สิบเพื่อให้ผมมีชีวิตต่อเอาเลย
ทำอะไรไหม ชาร์จสองจั่วหนึ่ง
ทำอะไรบ่ได้เลยเด็กนี้
เลือดหกหน่วยต่ำกว่าได้จั่วอีกหนึ่ง
สู
เคาน์เตอร์
เอาเลยครับสู
ไม่ใช่เคาน์เตอร์เป็นเทคแอคยัสโซ
เอ็ก
แอคเลย
เอ็กอะไร
จัด
แอคนั่นแหละ เจ็บ ความสามารถมังกรปีศาจทุกใบไม่ถูกยกเลิก
โอ้ย มันโดนยกเลิก
โอ้
ใช่แต่ว่าโดนทำลายอะไรได้เหมือนเดิม
ติดไปก่อนแล้วกัน
ปัญญาอ่อน
หึ
ปัญญาอ่อนเลยไปเลยเบเรียล ของฉันจ่ายสามเกต บอกว่าพอเราเห็นมันเห็นมอนเข้าสู่สนามชั้นหนึ่งเกต
อืม
ถ้าเลือดเหลือหนึ่ง
อืม
คิวหนึ่งอ่าจั่วหนึ่งเฉยๆเอ๊ะอ๋อได้ชาร์จอีกเกตหนึ่งแล้วได้จั่วหนึ่ง
อืม อืม
โอ้โห อะไรครับเนี่ย ฮึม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  นี่มัน interface ลงไปเลยดีไหม ตัดไปเลี้ยวใจสองเขต battle เลย โอเค
เอ้ยนี่ผมเรียน กับขอท่า อู้ว้าว
ว้าว กลายเป็นไซส์ศูนย์
ศูนย์เป็นศูนย์อีกทีแล้วก็ขึ้นเทค
โอเค จุดสองเจ็บสองเลือด
จะสองเลือด ชัวร์ไพ่ ต่อเลย
อืม
มือแปด
โล่อ่าอันล่มตีล่มบอกว่าถ้าเลือดเหลือหนึ่งมันบวก power หมื่นหนึ่งแล้วมีบวกสองขีดตี
เป็นหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งวะ
skill บอกว่า
สิบ อืม
อ่าตัด gauge แต่ถ้าเลือดเป็นหนึ่ง เราได้จั่วหนึ่งแล้วก็คู่แข่งทิ้งมือหนึ่ง
ทิ้ง
โอเค
ยิงหนึ่งอ่ะ
อืม
โอ้ย
ยิงหนึ่งอะไร
ไม่มียิงเลยปะไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มี
โอเค
แค่ตัดมือ
อ๋อทิ้งเกตกับทิ้งมือโอเคโอเค
ใช่อ่ะตีกลางอยู่
อืม
โอ้โห เอือ Double จั่วหนึ่งแล้วก็ทิ้งมืออีกหนึ่ง มันมี double
จะเบิ้ลไปแล้วปะ
อ่า double ไปแล้วเหรอ soul มันมีกี่ใบอ่ะ
ใช่ปะอ๋อโซสองใบ
อ๋ออ๋อมี soul ใช่ไหมโอเค
มั่วนะมั่วนะจะเอามือผมสามใบเลยเหรอพี่ชาย
ตกใจ อ่ะหกหกหก
บอกอะไรวะทิ้งมือหนึ่งในวันเทิร์นคู่แข่งครับถ้าดับมีสามบหรือมากกว่ามีเกินอยู่แล้วฮะพี่ชาย
เฮ้ย
แล้วก็ เลือกโจมตีจากนั้นถ้าผมมีอาซีดาก้าอยู่ในดรอปผมเริ่ม
โอเค
ตั้งจิตใจแล้วว่ามีหรือเปล่าผมเช็คก่อนผมผมเช็คชื่อก่อน
อ่ะ ถ้ามีจะได้จั่วป่ะ
ใช่แต่ผมมีแค่สกาเลตอะดิ
โอเคก็กดจั่ว
เออเออเออ ตายกันแล้ว
Double
ยังก่อน
เอ้ย
เอ้ย
และฉันคือ
ผู้สร้างโลกใบใหม่ตูมนะ
ตูมดากอนได
ยังไงล่ะ
ดอยก็ดอยจ
เลือดกลายเป็นูห้า
ม
ยังไงล่ะ
ก็คือไม่ตายครับอ่ะรอบสาม
ชิ
ถ้าดินไม่มีโล่มันจะหามาทุกคนแต่ยังก่อน
มีไหม เอ้ย
เอ้ย
อ๋อมีโล่
อะไรเนี่ย สองขีตี
เอาเลย
สองขีตี
เออ
Final Phase
มา อันนี้ปุ๊บปุ๊บ
จ่ายสอง gauge จิ้มมังกรปีศาจไปยิงเลือดตามขี้มันหกร้อยหกสิบหก
จิ้มมันก็ปีศาจหนึ่งใบจิ้มใบนี้ยิงหนึ่งเลือด
เออเออเออจิ้มแบบนี้ก็ได้
หนึ่งเลือดเลย
สามขี้สามขี้
ตายตาย
ถ้าเป็นอีฟรอดใช่ไหม
ฮะ
ถ้าเป็นอีฟอะจะรอด
ใช่แต่แต่ว่าอีผมโม่ทิ้งไว้รอบแรก
ใช่มันจะรอด เออ
มันบังคับไม่ได้มันมีใส่ใบเดียว
แต่โนต้องทำให้ผมตาย ห้ารอบหก
ซึ่งมันยากอ่ะมันมันมันดันไม่ทันแล้วพี่
อ๋อผมยังยังไงผมไม่ตายด้วยว่ะ ยังไงยังไงก็ไม่ตายเพราะใบนี้มันสั่งใน turn นี้ถ้าพลังชีวิตเป็นศูนย์พลังชีวิตเป็นหนึ่งแทน
อืมใช่ แล้วแล้ว
โอ้โห
<laughs>
ต้องต้องเปิด
ต้องต้องไม่ตายนี่ไม่ตายห้ามเด้งเลือด
เปิดเจอไทม์รูเลอร์แล้วตีตัดบอร์ดเอา
ห้ามห้ามฟื้นอ่ะ อืม
อืม
แต่ดิกเอ็นวีมันเคาน์เตอร์ผมอะ
อืมจริง
ถ้าขึ้นเชนสองเมื่อไหร่มันก็โดนอะ
<laughs> รอขึ้นอยู่อ่ะ
ใช่ผมต้องถือสกาเลตเอาไว้
ใช่อันนี้ขอ ขอเป็นเพิ่มเติมนะครับอันนี้ แนะนำว่าควรเสริม
เอาง่ายๆคือผม
อะไร เชนยูวีศูนย์ห้าเชนยูวีศูนย์
ใส่ใส่ไออาร์ซีตัวเขียวอะ
อาสีเขียว
ใช่ใช่เดี๋ยวผม
อาสีเขียวมีอยู่ในเชนยูวีศูนย์ห้าขีดสองเพราะว่าเขาเขา reprint มา
ใช่
ยังมีอยู่นะครับส่วนอันเนี้ย
อืม
อันนี้เหรออันนี้ใส่อ่าไอโอเวอร์เทิร์นแดร์เดวิลใส่ลอส
อืม
แล้วก็นึกก่อน
ใส่ล้อได้
มีอะไรไหม อ๋อมันมีผมไม่แน่ใจในชุดนี้หรือเปล่าที่มันปรับเลือดเป็นสี่อ่ะ เฮ้ยเลือดเลือดเป็นสามถ้าเลือดสี่หรือต่ำกว่า
เรื่องสามมันเหมือนอ่าน
ใช่ทิ้งทิ้งมือหมุดจั่วสามแต่แต่ว่ามันใส่แค่ใบเดียวแหละมันแค่มาปรับให้เลือดเหลือเหลือแค่เส้นนั้นมันจะตัดเลือดตัวเองง่ายไงมันจะเป็นสามแล้วก็ปาพวกเวทยิงเลือดสอง
อ่าน
แล้วมันจะกลายเป็นหนึ่งพอดี นั่นแหละครับท่านผู้ชม
อ่า ก็ หลังจากลองแล้วเจอเจอจุดที่ต้องไป ปรับ
เอาตรงๆเด็กมันเก่งแต่ว่ามัน ถ้าถ้าคนซื้อไปเล่นเนี่ย
อืม
มันเล่นได้
อืม
แต่ถ้าจะให้เอาให้เก่งสุดเนี่ย
อืม
มันก็คงต้องเสริมเพิ่ม
อืม
อืม
ต้องบอกจุดอ่อนได้ไหมต้องบอกจุดอ่อนได้ไหม
เอาอ่ะ
มีไหมมีไหม อย่างอย่างเด็กเนี้ยผมว่าจุดอ่อนเด็กนี้คือมันไม่ค่อยมีการทำลาย
เอาเอาเอา
อืมโดนยิงอะไรพวกนี้ก็ไปเลยมุกพวกมุกเกนดำอะไรพวกนี้แค่นั้นแต่ว่าข้อข้อดีมันเยอะกว่า เด็กมันตายยาก แล้วสวายอะ
เด็กนี้ครับ ปกติเอาง่ายๆเลยถึงมันจะเป็น meta ไม่ meta มือสี่ใบ
อ๋อ
อ๋อ
คำว่ามือสี่ใบคุณจะเลือกยี่สิบเท่าไหร่คุณผมไม่สนแต่มือสี่ใบถ้ามือคุณเน่าทำอะไรไม่ได้มันก็สู้เขาไม่ได้อยู่ดี
อืม ลงปูเอามือเข้าเกตโจรปล้นมือหนึ่ง
ฮะฮะ
<laughs> มือเหลือสองอะเริ่มเกม
ไม่ไหวนะ
เอาสุดเลยเหรอ
เอาสุดเลยเอาสุด
คีออสก็ตายได้จริง
เออ
เออ
<laughs> จริง
แต่แล้วยิ่งเป็นสบายเลย
อ้าว โอเคครับวันนี้ขอบคุณ พี่ตาลาทิโนมากนะครับวันนี้มาลองของ
ครับผม
ใหม่ออกก็ต้องลองกันนะครับนี่ครับ BFO-RP01 ครับใครที่สนใจครับกดซื้อกันได้นะครับนี่มีไทม์ดราก้อนดราก้อนซไวแล้วก็มังกรปีศาจหกร้อยหกสิบหกคีนะครับ นี่ อ่าแล้วก็ ใครสนใจครับเช่นเคยลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วก็แวะมาน่ารักกันได้อ่าวันนี้บ๊ายบาย ขอบคุณบ๊ายบายทีครับบ๊ายบาย
จัง
สวัสดีครับ
เป็นเรื่องของอะไรนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ
สวัสดี